บทที่ 160 เปลี่ยนศัตรูเป็นเพื่อน เพียงเพื่อความอยู่รอด บนพื้นดินนรกร้างมีหลุมลึกสองหลุมหลุมหนึ่งใหญ่และอีกหลุมหนึ่งเล็กเกือบจะเชื่อมต่อกัน ฝุ่นที่รวมตัวกันกำลังจะสลายไปลินแรนและลิวฮงชานนอนอยู่บนขอบหลุมที่พวกเขาสร้างขึ้นและมองหน้ากัน มีการหยุดชั่วคราวเป็นเวลานาน ในที่สุดลิวฮงชานก็อดไม่ได้ที่จะถามว่าสมองของคุณมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ฉันเข้าใจว่าคุณต้องการดักจับฉัน แต่ทำไมคุณไม่ออกทางออกล่ะ ลินรันกลอกตา เจ้ากล้าถามข้าเช่นนั้นหรือ ถ้าเจ้าไม่รีบหนีข้าจะต้องใช้พลังงานภายในหรือไม่ ลิวฮงชานพยักหน้าและมองไปที่ลินแรนด้วยการจ้องมองอย่างพินิจพิเคราะห์ ดูเหมือนว่าคุณจะรู้แล้วว่าสิ่งนั้นถูกดึงดูดโดยความผันผวนของพลังงานภายใน แน่นอนฉันทำ ลินแรนตอบอย่างภาคภูมิใจแต่เขาก็ประหลาดใจไม่มากก็น้อย ครั้งล่าสุดเขาเพิ่งรู้ตัวหลังจากผ่านไปนาน แต่หลิวหงชานสามารถเข้าใจได้อย่างเฉียบคมผ่านการแลกเปลี่ยนการเคลื่อนไหวเพียงสองครั้งกับร่างสีขาว ก็เพียงพอแล้วที่จะแสดงให้เห็นว่าบุคคลนี้มีประสบการณ์การต่อสู้ที่โชกโชนเพียงใด นั่นคืออะไรกันแน่ หลิวหงชานถามเบาๆด้วยท่าทางหยอกล้อ หรือคุณก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันจะไม่บอกคุณแม้ว่าฉันจะรู้ ลินแรนตอบอย่างหนักแน่นและปีนขึ้นจากหลุมลึกที่เขาสร้างขึ้น ตราบใดที่เขาไม่ใช้พลังงานภายใน เขาก็ปลอดภัยที่นี่ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องกังวลว่าชายในชุดเกราะจะโจมตีเขา เมื่อเห็นสิ่งนี้ลิวฮงชานก็ปีนออกจากหลุมเช่นกันหลังจากมองไปรอบๆอย่างระแวดระวังครู่หนึ่งเขาก็เดินไปที่ด้านข้างของลินแรน คุณกำลังทำอะไร ลินแรนมองไปที่ลิวฮงชานทันทีและพูดอย่างระมัดระวังว่า ฉันเตือนคุณแล้วตราบใดที่คุณกล้าที่จะเปิดใช้งานพลังงานภายในของคุณ สิ่งนั้นจะมาถึงและฆ่าชีวิตคุณทันที นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันต้องอยู่ใกล้คุณ ด้วยวิธีนี้ไม่มีใครสามารถหลบหนีได้ ขณะที่ลิวฮงชานพูดเขาก็อดไม่ได้ที่จะมองไปรอบๆ ที่นี่คืออะไรกันแน่ ความลับทั้งหมดของราชวงศ์เซียนสวรรค์อยู่ที่นี่ ลินแรนตอบอย่างตรงไปตรงมานับตั้งแต่หลิวหงชานเข้ามาที่นี่เขาไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยให้ชายคนนี้มีชีวิต ดังนั้นเขาจึงไม่กังวลว่าความลับจะรั่วไหล ลิวฮงชานดูเหมือนจะรู้เรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงไม่ถามคำตอบของลินแรนเขาหยุดชั่วครู่ก่อนจะถามต่อไป ถ้าอย่างนั้นคุณก็น่าจะรู้วิธีออกไปใช่ไหม ดู ลินแรนชี้ไปที่รอยแตกบนท้องฟ้าและลิวฮงชานโบกมือทันที อย่าพยายามหลอกให้ฉันเปิดใช้งานพลังงานภายในของฉัน ฉันกำลังพูดถึงทางออกที่ปลอดภัย ทางออกไหนปลอดภัย แบบที่คนที่มาเก็บความลับไป ลิวฮงชานพูดอย่างสบายๆว่า เราสองคนฮาฟเซนไม่สามารถแม้แต่จะต้านทานการเคลื่อนไหวจากสิ่งนั้นได้ ฉันไม่เชื่อว่าคนที่มาเก็บความลับจะแข็งแกร่งกว่าคุณและฉัน พวกเขาต้องออกไปหลังจากเข้ามาใช่ไหม ลินแรนเม้มปากและไม่พูดอะไรเพราะสิ่งที่ลิวฮงชานพูดเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคิด อย่างไรก็ตามลินแรนรู้จักสถานที่ลับนี้ดีกว่าลิวฮงชานดังนั้นหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น จักรพรรดินีเคยกล่าวไว้ว่ามีเพียงจักรพรรดิแห่งราชวงศ์เซียนสวรรค์เท่านั้นที่รู้เรื่องสถานที่ลับแห่งนี้ กล่าวอีกนัยหนึ่งตามกฎของราชวงศ์เฉพาะจักรพรรดิองค์ก่อนๆเท่านั้นที่สามารถเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ได้ ด้วยวิธีนี้กุญแจสำคัญสำหรับพวกเขาในการเข้าและออกอย่างปลอดภัยจึงไม่ใช่การบ่มเพาะหรือพละกำลังของพวกเขาอย่างแน่นอน มันน่าจะเกี่ยวข้องกับสายเลือดราชวงศ์มากที่สุด บางทีตราบเท่าที่สมาชิกของราชวงศ์เข้าไปในสถานที่ลับ ผู้ชายในชุดเกราะจะไม่โจมตีแม้ว่าลินแรนจะไม่รู้ว่าชายคนนี้รอดชีวิตมาได้อย่างไร แต่จากปฏิสัมพันธ์ของพวกเขาเห็นได้ชัดว่าชายคนนี้ฉลาด อย่างไรก็ตามลินแรนไม่ได้ตั้งใจจะบอกลิวฮงชานเกี่ยวกับเรื่องนี้ท้ายที่สุดพวกเขายังคงเป็นศัตรูกัน หลังจากพูดอย่างไม่ตั้งใจว่าเขาไม่รู้ลินแรนก็จับหน้าอกของเขาและเดินโซเซไปทางวังที่ทรุดโทรมซึ่งอยู่ไม่ไกล ไม่ใช่ว่าเขาต้องการค้นหาความลับใดๆ แต่เขาแค่ต้องการหาที่พักผ่อนแม้ว่าบาดแผลบนหน้าอกของเขาจะไม่เจ็บมากอีกต่อไป แต่เขาก็ไม่สามารถใช้พลังงานภายในเพื่อรักษาได้ในตอนนี้ การสัมผัสกับลมหนาวในถิ่นทุรกันดารจะทำให้อาการบาดเจ็บของเขาแย่ลงอย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากเดินไปหลายสิบก้าวลินแรนก็ตระหนักว่าลิวฮงชานยังคงติดตามเขาอยู่ ในสถานการณ์เช่นนี้เขาไม่สามารถยุ่งกับลิวฮงชานได้เขากัดฟันและเดินไปสักพักก่อนที่จะมาถึงห้องโถงพระราชวังที่ค่อนข้างสมบูรณ์ หลังจากผลักประตูและเข้าไปเขาก็ปิดอย่างแน่นหนา หลังจากรอสักพักและเห็นว่าลิวฮงชานไม่ได้เข้ามาลินแรนก็พิงกำแพงแล้วค่อยๆนอนลงบนพื้น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาบาดเจ็บหรือเหนื่อยเกินไป แต่ทันทีที่เขาหลับตาเขาก็ผอลอยอหลับไป หลังจากช่วงเวลาที่ไม่รู้จักลินแรนถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยเสียงคลิก เขาลืมตาด้วยความงุนงงและตระหนักว่าลิวฮงชานได้เข้ามาในห้องโถงนี้ด้วย ลิวฮงชานได้รับเศษไม้บางส่วนจากที่ไหนสักแห่งและนำมารวมกัน ในขณะนี้เขานั่งยองๆข้างๆลินแรนและเคาะหินสองก้อนราวกับว่าเขาต้องการจุดไฟ คุณกำลังทำอะไร ลินแรนถามด้วยความสับสนในขณะที่เขาพูดเขามองลงไปที่หน้าอกของเขารอยช้ำใหญ่กว่าเดิมมากแต่ก็ไม่เจ็บเท่าดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บของเขาจะดีขึ้น มันจะมืดเร็วๆนี้เราไม่มีกำลังที่จะปกป้องตัวเองในตอนนี้ เราต้องก่อไฟเพื่อป้องกันสัตว์ร้าย ขณะที่ลิวฮงชานพูดประกายแวววาวก็พุ่งออกมาจากหินทั้งสองก้อน เขาดีใจทันทีเขารีบหยิบฟืนขนาดเล็กจากด้านข้างและวางไว้บนกองไฟอย่างระมัดระวัง เมื่อเห็นสิ่งนี้ลินแรนพูดไม่ออก ถ้าคุณมีพลังทำไมไม่คิดว่าจะออกไปยังไงล่ะ ที่นี่จะไม่มืดและไม่มีขอ ก่อนที่เขาจะพูดคำว่า สัตว์ร้าย ลินแรนก็ได้ยินเสียงหอนเหมือนหมาป่ามาจากระยะไกล เขาหันไปมองข้างนอกโดยไม่รู้ตัวและเห็นว่าวันที่สดใสแต่เดิมเปลี่ยนเป็นสีเทา เกิดอะไรขึ้น ฟ้าครึ้มหรือเปล่า ลินแรนพึมพำและต้องการออกไปดูใกล้ๆเมื่อเขาเดินผ่านลิวฮงชานเขาก็หยุดโดยเขา ข้างนอกมันอันตราย ขณะที่ลิวฮงชานพูดเขาก็เหยียดมือซ้ายออกลินแรนเห็นว่ามีรอยเลือด6จุดบนแขนซ้ายของเขา บาดแผลไม่ยาวนักแต่ลึกและมีเลือดไหล มันเกิดขึ้นในไม่กี่วินาทีถ้าฉันไม่ตอบสนองอย่างรวดเร็วฉันคงเสียแขนนี้ไปแล้ว ขณะที่ลิวฮงชานพูดสายตาของเขาก็ล่องลอยไปยังท้องฟ้าที่มืดมิดด้านนอก เราเข้ามาได้เกือบ20 ชั่วโมงแล้วแต่เพิ่งจะเริ่มมืด ลินแรนขมวดคิ้วเล็กน้อย หมายความว่ายังไง กลางวันและกลางคืนสวนทางกันเสมอ วันที่นี่ยาวนานมากดังนั้นกลางคืนจึงไม่สั้นอย่างแน่นอน ลิวฮงชานมองไปที่บาดแผลที่แขนของเขาอีกครั้ง และน้ำเสียงของเขาก็เคร่งขรึมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ฉันรู้ว่าคุณไม่ต้องการและจริงๆแล้วฉันก็ไม่ต้องการเช่นกัน แต่ถ้าคุณไม่ต้องการดึงดูดสิ่งนั้น คืนนี้เราต้องร่วมมือกัน บทที่ 161 แผนการ ลินแรนมองไปที่บาดแผลบนแขนของลิวฮงชานและอดไม่ได้ที่จะลังเลไม่ใช่ว่าเขาลังเลว่าจะร่วมมือหรือไม่ แต่ถ้าสิ่งที่ลิวฮงชานพูดเป็นความจริง ลินแรนไม่สงสัยเลยเมื่อลิวฮงชานบอกว่าพวกเขาอยู่ที่นี่มาเกือบ 20 ชั่วโมงแล้ว ครั้งสุดท้ายที่ลินแรนเข้าไปในสถานที่ลับเป็นเวลากลางคืน แต่สถานที่ลับนี้ยังเป็นเวลากลางวัน นั่นเป็นเหตุผลที่เขาบอกว่าที่นี่จะไม่มืด หลังจากนั้นเขาก็ถูกไล่ล่าโดยชายในชุดเกราะ เขาเกือบจะไปเที่ยวสถานที่ลับทั้งหมด ไม่ต้องพูดถึงสัตว์ป่าเขาไม่เห็นสิ่งมีชีวิตตัวที่3ด้วยซ้ำ ดังนั้นลินแรนจึงไม่เชื่อเมื่อลิวฮงชานบอกว่ามีสัตว์ร้ายอยู่ข้างนอก อัศเจรี อัศเจรี อย่างไรก็ตามท้องฟ้าข้างนอกมืดมากในบางครั้งอาจได้ยินเสียงหอนสองสามเสียงจากที่ไกลๆสิ่งนี้ทำให้ลินแรนไม่มีทางเลือกนอกจากเชื่อมัน หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งลินแรนก็ตัดสินใจทดสอบเขาก่อนจากนั้นเขาถามอย่างใจเย็นว่าคุณต้องการให้ฉันร่วมมืออย่างไร คุณให้ข้อมูลมาแล้วฉันจะหาทางออกเองลิวฮงชานมองไปที่ไฟและตอบเบาๆว่าในตอนนั้นตอนที่ฉันถูกจับฉันอยู่ที่ระดับที่ 7 ของขอบเขตปรมาจารย์การต่อสู้ระดับสูงแต่ฉันสามารถหลบหนีจากการควบคุมของ Five Element Imperial Guard ได้ดังนั้นคุณสามารถเชื่อใจฉันเมื่อต้องหาทางออกลินแรนหรี่ตาและถามด้วยน้ำเสียงไร้อารมณ์คุณควรรู้ว่าฉันจะไม่ปล่อยให้คุณมีชีวิตอยู่ที่นี่ทำไมคุณยังเต็มใจร่วมมือกับฉัน ฉันมีทางเลือกอื่นไหมลิวฮงชานยักไหล่และกวาดสายตาไปทั่วห้องโถงวังเก่าที่ว่างเปล่าฉันไม่คุ้นเคยกับสถานการณ์ที่นี่มากเกินไปแม้ว่าฉันจะหาทางออกได้เอง แต่นั่นคงต้องใช้เวลามากแน่ๆเดิมทีข้าวางแผนจะทุบพระราชวังให้ราบและขึ้นครองบัลลังก์ในเร็ววันแต่ตอนนี้มันยืดเยื้อเกินไปข้าจึงต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดมิฉะนั้นหากมีอะไรเกิดขึ้นกับแผนของฉันราคาจะเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถจ่ายได้ ลินแรนถามโดยไม่รู้ตัวว่าราคาเท่าไหร่นั่นไม่ใช่เรื่องที่คุณควรรู้ลิวฮงชานตอบด้วยน้ำเสียงไม่แยแสฉันจะเริ่มรักษาแผลของฉันตอนนี้จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงคุณสามารถพิจารณาว่าจะทำงานกับฉันหรือไม่ จากนั้นลิวฮงชานก็หยิบไม้ชิ้นเล็กๆขึ้นมาและเริ่มขูดสะเก็ดแผลออกจากนั้นเขาก็ใช้ขี้เถ้าของพืชบนมัน ลินแรนรู้สึกเจ็บปวดเพียงแค่มองไปที่รอยเปื้อนเลือดแต่ลิวฮงชานดูเหมือนจะไม่รู้สึกอะไรเลยเขาไม่แม้แต่จะสบตา ลินแรนมองจากด้านข้างและลังเลอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดเขาก็อดไม่ได้ที่จะถามว่าคุณไม่เจ็บปวดจริงๆเหรอ ฉันคุ้นเคยกับมันลิวฮงชานตอบอย่างใจเย็นราวกับว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องที่ไม่สำคัญ หัวใจของลินแรนเต้นไม่เป็นจังหวะทันใดนั้นเขาก็จำได้ว่าลิวฮงชานเคยพูดว่าครั้งแรกที่เขาต่อสู้กับเซี่ยวฮวยเขาเสียแขนโดยไม่ได้ตั้งใจเป็นเพราะเวลานั้นที่เขาตระหนักว่าเสี่ยวฮวยสามารถดูดซับเลือดเนื้อเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเธอ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ขัดแย้งกับเรื่องราวก็คือลิวฮงชานในปัจจุบันมีสองแขนที่สมบูรณ์พร้อมเลือดเนื้อ ลินแรนรู้สึกสงสัยเป็นไปได้ไหมว่าเขามีสามแขนราวกับรู้ว่าลินแรนกำลังคิดอะไรอยู่ลิวฮงชานเขย่าแขนที่บาดเจ็บของเขาและอธิบายว่านี่คือแขนของรองแม่ทัพของฉันก่อนหน้านั้นเขาใส่ร้ายฉันว่าสมรู้ร่วมคิดกับศัตรูต่างชาติฉันจับแขนเขาเป็นการชดเชยไม่มากไปใช่ไหม มันไม่มากเกินไปลินแรนตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะส่ายหัวแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่ารองแม่ทัพไร้เดียงสาแต่เมื่อ60 ปีที่แล้วเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารองแม่ทัพยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ อย่างไรก็ตามลินแรนยังคงสังเกตโดยไม่รู้ตัวและตระหนักว่าแขนของลิวฮงชานแตกต่างกันเล็กน้อย เมื่อเทียบกับแขนขวาของลิวฮงชานแขนซ้ายซึ่งเป็นแขนของรองแม่ทัพมีผิวสีเทาอมเขียว นอกจากนี้นิ้วยังสั้นลงและข้อต่อก็ใหญ่ขึ้น มันน่าจะเป็นแขนของนักศิลปะการต่อสู้ที่ใช้ดาบหนักได้ดี จากนั้นลินแรนก็นึกถึงรายละเอียดอื่นเมื่อลิวฮงชานโจมตีเขามักจะถือดาบไว้ในมือขวาและวางมือซ้ายไว้ด้านหลัง ในเวลานั้นเขาคิดว่าลิวฮงชานแค่แสร้งทำเท่ตอนนี้เขาคิดเกี่ยวกับมันแล้วเขาคงไม่สามารถใช้มือซ้ายได้อย่างคล่องตัว เมื่อฉันโจมตีฉันสามารถโฟกัสไปที่แขนซ้ายของเขาได้ ลินแรนจดบันทึกในใจและพยักหน้าให้ลิวฮงชาน ฉันตกลงร่วมมือกับคุณได้แต่ฉันมีข้อแม้ เงื่อนไขอะไร ฉันอยากจะท้าดวลตัวตายกับคุณ ขณะที่ลินแรนพูดเขาก็เหยียดฝ่ามือขวาออกเจตนาของดาบควบแน่นทันทีและบินระหว่างนิ้วของเขาเหมือนมังกรตัวเล็ก ในตอนนั้นเจ้าซุ่มโจมตีซอสก็อตตอนนี้คุณได้เข้าร่วมกองกำลังกับราชวงศ์หยงอันยิ่งใหญ่เพื่อโจมตีราชวงศ์เซียนสวรรค์ไม่ว่ายังไงฉันก็ไว้ชีวิตคุณไม่ได้ ลินแรนพูดอย่างเย็นชาโดยไม่มีการแสดงออกใดๆ ฉันสามารถร่วมมือกับคุณเพื่อหาทางออก แต่ก่อนที่ฉันออกจากสถานที่นี้ ฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อฆ่าคุณ หากไม่ได้ผลฉันจะต่อสู้กับคุณตามลำพังหลังจากที่เราออกไปได้ ในที่ที่ไม่มีใครได้รับผลกระทบ ลิวฮงชานเงยหน้าขึ้นมองลินแรนจากนั้นสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่กำมือของดาบที่อยู่ในมือของลินแรนหลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาก็ยื่นมือขวาออกไปและเขย่าลินแรน ฉันยอมรับความท้าทายของคุณ ขณะที่เขาพูดเจตนาของดาบก็ถูกปล่อยออกจากฝ่ามือของลิวฮงชานและเข้าสู่มือของลินแรนทันที ในเวลาเดียวกันเจตนาดาบของลินแรนเข้าสู่ร่างกายของลิวฮงชานดวงตาของพวกเขาสว่างขึ้นนั่นหมายความว่าการประลองความตายระหว่างพวกเขาทั้งสองได้ก่อตัวขึ้นแล้ว หลังจากแลกเปลี่ยนเจตนาของดาบอย่างรวดเร็วลิวฮงชานก็ปล่อยมือและหยิบฟืนที่ลุกไหม้ขึ้นมาจากกองไฟ เราน่าจะไป เจตนาของดาบอาจล่อลวงสิ่งนั้น ลินแรนรู้ว่าลิวฮงชานกำลังพูดถึงชายในชุดเกราะแต่เขาก็ไม่กังวลเพราะเขารู้ว่าเจตนาของดาบเพียงอย่างเดียวไม่สามารถดึงดูดเขา เหตุผลนั้นง่ายมากลินแรนใช้เจตนาของดาบเพื่อเก็บเศษแมลงสีดำที่ติดอยู่กับเสื้อผ้าของเขา หากเจตนาของดาบสามารถดึงดูดคนคนนั้นได้ เขาคงไม่สามารถนอนหลับอย่างสงบได้นานกว่า 20 ชั่วโมง อย่างไรก็ตามลินแรนไม่ได้ตั้งใจจะบอกลิวฮงชานเกี่ยวกับเรื่องนี้ แม้ว่าตอนนี้พวกเขาทั้งสองจะมีความสัมพันธ์แบบร่วมมือ แต่ความจริงที่ว่าพวกเขาเป็นศัตรูคู่อาฆาตก็ไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นยิ่งลิวฮงชานรู้น้อยเท่าไหร่ลินแรนก็ได้เปรียบมากขึ้นเท่านั้น หลังจากยืนยันความร่วมมือแล้วลิวฮงชานก็ส่งคบเพลิงและสั่งว่า ฉันต้องการจุดประกายไว้ที่นี่ ออกไปยืนเฝ้าอยู่ข้างนอกแจ้งให้เราทราบเมื่อสิ่งนั้นมาถึง ลินแรนหยิบคบเพลิงและจากไป หลังจากที่เขาจากไปลิวฮงชานรีบเช็ดขี้เถ้าออกจากแขนของเขาอย่างรวดเร็ว เผยให้เห็นบาดแผลที่เรียบเล็กน้อย พวกมันไม่ลึกมากและเป็นเพียงรอยขีดข่วน เมื่อมองไปที่ด้านหลังของลินแรนนอกประตูลิวฮงชานเย้ยหยันแต่ไม่นานใบหน้าของเขาก็กลับมาเป็นปกติ จากนั้นเขาก็เอาแขนเสื้อมาคลุมแขนแล้วเดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บทที่ 162 หายนะอย่างเขาจะไม่ตายง่ายๆ ในห้องบรรทมของพระราชวัง จักรพรรดินีสวมเสื้อคลุมมังกรพร้อมมงกุฎดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธ ในราชสำนักเจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารเรียงรายอยู่สองข้างทาง อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้ร่าเริงเหมือนปกติในราชสำนัก พวกเขากลับก้มหน้าลงและไม่กล้ามองตาจักรพรรดินี หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งจักรพรรดินีก็พูดอย่างเย็นชาว่า มันผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วคุณมีความคิดอะไรบ้างไหม ไม่มีใครตอบ จักรพรรดินีหรี่ตาของเธอและกำลังจะลุกเป็นไฟเมื่อเลขาธิการใหญ่จางยูเอิงยืนออกมา ฝ่าบาทข้ามีข้อเสนอแนะ เมื่อเห็นจางยูเอิงจักรพรรดินีก็จำได้ทันทีว่าบุคคลนี้ใช้ตำแหน่งของเขาเพื่อแก้แค้นลินแรน อย่างไรก็ตามตอนนี้กิจการของรัฐมีความสำคัญมากขึ้น ดังนั้นจักรพรรดินีจึงไม่แสดงความไม่พอใจใดๆ เธอระงับความโกรธของเธอและพูดอย่างใจเย็น บอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ใช่ จางยูเอิงก้าวไปข้างหน้าครึ่งก้าวกุมมือแล้วพูดว่า ราชวงศ์ยงที่ยิ่งใหญ่ต้องเตรียมการอย่างเพียงพอเพื่อโจมตีเราในเวลานี้ ฉันคิดว่าเราไม่สามารถสู้แบบตัวต่อตัวในการต่อสู้ครั้งนี้ได้ เราควรสั่งให้ทหารที่แนวหน้าถอยทันทีและหลอกล่อศัตรูให้ลึกลงไป ในเวลานั้นราชวงศ์ยงคงสงสัยแน่ว่าเรากำลังวางแผนอะไรบางอย่าง ในขณะที่พวกเขายังไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไร เราสามารถส่งกองทหารจำนวนมากไปเสริมแนวหน้าและล้อมศัตรูจากทุกทิศทางได้ ท่านจางนี่เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม ลอร์ดจางคู่ควรกับการเป็นเลขาธิการใหญ่ คุณรู้จักศิลปะแห่งสงครามดีจริงดีจริง ทันทีที่จางหยูฮิงอพูดจบเจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็ออกมายกย่องเขาทันที จักรพรรดินีไม่แสดงออกและไม่มีใครสามารถบอกได้ว่านางกำลังคิดอะไรอยู่ หลังจากที่เจ้าหน้าที่เงียบลงเธอถามว่าท่านจางคุณรู้หรือไม่ว่าราชวงศ์ยงอันยิ่งใหญ่ส่งคนมารุกรานชายแดนของเราครั้งนี้กี่คน จางยูเอิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่าตามรายงานที่2จากแนวหน้าเมื่อราชวงศ์ยงใหญ่บุกชายแดนครั้งแรกพวกเขาส่งคนไปประมาณ 300,000 คนหลังจากนั้นพวกเขาก็ส่งกำลังเสริมอีก 200,000 นายตอนนี้มีประมาณ 500,000 คนจักรพรรดินีพยักหน้าแล้วรู้ไหมว่าราชวงศ์ยงมีทหารกี่คนตามรายงานลับล่าสุดจากแกรนด์เคาน์ซิลมีคนประมาณ 700,000 คนที่มีการฝึกฝนโดยเฉลี่ยในระดับที่ 4 ของ Martial Master Realm ดีมากจักรพรรดินีพยักหน้าอีกครั้งด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเธอถ้าอย่างนั้นคุณรู้หรือไม่ว่าราชวงศ์เซียนสวรรค์ของเรามีกองกำลังจำนวนเท่าใด ดีการแสดงออกของจางยูเอิงเปลี่ยนไปแต่เขายังคงกัดกระสุนและตอบว่ามีทหารประมาณ 500,000 นายพร้อมทำสงครามแต่ถ้าเรารวมพลเรือนในป้อมปราการที่ชายแดนจะมีประมาณ 1.2 ล้านคนจักรพรรดินีถามต่อไปว่าพลเรือนเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนหรือไม่ จางยูเอิงเงียบลงจักรพรรดินีไม่ถือสาเธอหยุดชั่วครู่แล้วพูดต่อดังนั้นทางออกของคุณคือล้อมคน 500,000 คนด้วยคน 500,000 คนไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเขาจะใช้เวลานานเท่าใดในการเข้าสู่สนามรบแต่ยังมีทหารอีก 200,000 คนที่ราชวงศ์ยงใหญ่สามารถส่งได้เราจะไม่ปกป้องพรมแดนอื่นแล้วหรือใบหน้าของจางยูเอิงซีดลงและคุกเข่าลงบนพื้นฝ่าบาทข้าขอโทษฉันไม่ได้คิดผ่านฉันสมควรตายงั้นไปตายซะจักรพรรดินีกล่าวอย่างใจเย็นจากนั้นดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นเย็นชาขณะที่เธอตะโกนอย่างโหดเหี้ยมทหารยามเอาชนะจางยูเอิงและถอดเสื้อคลุมอย่างเป็นทางการออกพาเขาไปที่ประตูเมริเดียนและประหารชีวิตเขาใช่ทหารองครักษ์รับคำสั่งโดยพร้อมเพรียงกันและรีบเข้าไปในราชสำนัก ก่อนที่จางยูเอิงจะทันได้ตอบโต้เขาถูกถอดหมวกและเสื้อคลุมอย่างเป็นทางการออกแล้วลากออกไปโดยทหารยาม2-3 คนราวกับสุนัขที่ตายแล้ว หลังจากนั้นไม่กี่นาทีเสียงอ้อนวอนของจางยูเอิงก็ดังมาจากข้างนอกแต่จักรพรรดินีแสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน เจ้าหน้าที่ที่เหลืออยู่ในราชสำนักตกตะลึงแม้ว่าจางยูเอิงบอกว่าเขาสมควรตายแต่ทุกคนก็รู้ว่าเขาไม่ได้หมายความตามนั้นทำไมจักรพรรดินีถึงฆ่าเขาจริงๆเจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารเงียบไปครู่หนึ่งห้องโถงขนาดใหญ่เงียบมากจนได้ยินเสียงเข็มหล่น ในขณะนี้ร่างสีขาวกวาดเข้าไปในห้องบัลลังก์พร้อมกับลมแรงหลังจากลงจอดเขาก็แสดงตัวเป็นชายหนุ่มที่มีใบหน้าเหมือนเด็ก เมื่อเห็นชายหนุ่มจักรพรรดินีก็มีความสุขมากเธอโบกมือแล้วตะโกนว่าทุกคนไปกันได้แล้ว ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานข้าราชการพลเรือนและทหารคุกเข่าถวายบังคมจากนั้นพวกเขาก็ออกจากห้องบัลลังก์อย่างรวดเร็ว เมื่อไม่มีใครอยู่รอบๆจักรพรรดินีถามทันทีอย่างกระวนกระวายใจจีหยุนสถานการณ์ที่แนวหน้าเป็นอย่างไรบ้าง ฉันได้ส่งโทเค็นของลินแรนไปยังนิกายต่างๆแล้วพวกเขาได้ออกเดินทางไปแล้ว ฮูโอกิยุนตอบอย่างนุ่มนวลเขาหยุดครู่หนึ่งแล้วพูดว่าถ้าฉันจำไม่ผิดพวกเขาน่าจะมาถึงสนามรบแล้วฝ่าบาทไม่ต้องกังวล ดีแล้วจักรพรรดินีถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอถามว่ามีข่าวอะไรเกี่ยวกับลินรันไหม ใบหน้าของฮูโอกิยุนตึงเครียดจากนั้นเขาก็ส่ายหัวด้วยท่าทางเคร่งขรึม เมื่อจักรพรรดินีเห็นสิ่งนี้สีหน้าของเธอที่เคยอ่อนลงก็กลับมากังวลอีกครั้ง มันผ่านไปแล้ว1วันมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาหลังจากที่เขาหายตัวไปในขณะที่ต่อสู้กับลิวฮงชานหรือไม่ ไม่ต้องห่วงเขาจะสบายดีฮูโอกิยุนหัวเราะเบาๆและตอบว่าคนดีอย่างเราไม่ยืนยาวหายนะอย่างเขาคงไม่ตายง่ายๆหรอกณสถานที่เร้นลับแห่งตำหนักร้อยหอม ภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิดลินแรนและลิวฮงชานต่างถือคบไฟและเดินช้าๆบนพื้นดินนรกร้าง อาชู จู่ๆลินแรนก็จามและลูบจมูกฉันเป็นหวัดหรือเปล่า แม้ว่าฉันจะไม่สามารถใช้พลังงานภายในได้ แต่ที่นี่ก็ไม่เป็นน้ำแข็งเลย อาจเป็นเพราะคุณบาดเจ็บ ลิวฮงชานตอบอย่างสบายๆขณะที่เขามองไปรอบๆ เราอยู่ที่ไหน ฉันไม่รู้ ลินแรนส่ายหัวโดยไม่ต้องคิดนอกจากพระราชวังที่ทรุดโทรมแล้ว ที่นี่ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วหลังจากเดินไปมาเป็นเวลานานเขาก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ลิวฮงชานถอนหายใจและมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แม้ในตอนกลางคืนท้องฟ้าที่นี่ก็ยังเป็นสีเทาไม่มีดวงดาวหรือดวงจันทร์มีเพียงก้อนเมฆสีขาวที่ลอยอยู่บนนั้น หยุดมองที่นี่ไม่มีดวงดาวแม้แต่ดวงเดียว ลินแรนกลอกตาและหยอกล้อ คุณบอกว่าคุณเก่งมากในการหาทางไม่ใช่เหรอ ไปข้างหน้า ลิวฮงชานโกรธมากเขามองท้องฟ้าต่อไปและพูดว่านี่ไม่ใช่โลกปกติประสบการณ์ส่วนใหญ่ของฉันไร้ประโยชน์ที่นี่ ลินแรนไม่ได้พูดอะไรและเพียงแค่ตะคอกด้วยความดูถูกราวกับจะพูดว่าคุณเพิ่งรู้เหรอ หลังจากเดินไปประมาณ2 ไมล์ลินแรนก็โยนคบไฟในมือทิ้งและนั่งลงบนพื้น เสร็จแล้ว เราหลงทางแล้วเราหาวังไม่เจอด้วยซ้ำคบเพลิงของลิวฮงชานก็แสดงอาการดับเช่นกันแต่ดูเหมือนเขาจะไม่ยอมแพ้เขาหายใจเข้าลึกๆและกำลังจะพูดอะไรบางอย่างทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป ทันใดนั้นเขาก็หันกลับมาและกดมีดสั้นมังกรคำรามที่เอวของเขา ลินแรนก็ยืนขึ้นในเวลาเดียวกันในตอนนี้เขาเห็นร่างหนึ่งแอวผ่านความมืดไปด้านหลังลิวฮงชานไม่ไกลนัก บทที่163หลงทาง วังที่คาดเดาไม่ได้ กราว ลินแรนและลิวฮงชานยืนหันหลังให้กันขณะที่พวกเขามองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง เมื่อกี้มันอะไรกัน ลิวฮงชานถามเบาๆตอนนี้ด้านหลังของเขาหันไปทางเงา ดังนั้นเขาจึงไม่เห็นมันด้วยตาของเขาเอง อย่างไรก็ตามความรู้สึกเฉียบพลันขององค์การเคลื่อนไหวรอบข้างที่เขาพัฒนาขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำให้เขาตอบสนองทันที ลินแรนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วส่ายหัว มันเร็วเกินไปที่จะเห็นได้ชัด แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นหมาป่า อัศเจรี อัศเจรี คงจะลำบากน่าดู ลิวฮงชานถอนหายใจเบาๆ หมาป่าอาศัยอยู่เป็นฝูงถ้าเราเห็นก็แสดงว่ามีกลุ่มอยู่ใกล้ๆ ลินแรนหัวเราะเบาๆและพูดว่า นั่นอาจไม่เป็นอย่างนั้นฉันไม่ได้ยินว่าฝูงหมาป่าจะไล่ราชาหมาป่าตัวเก่าออกไปเหรอ ไม่ว่าราชาหมาป่าจะช่วยเหลือฝูงแกะมากเพียงใด เมื่อมันกลายเป็นภาระมันก็จะถูกทอดทิ้งโดยไม่ลังเล ลิวฮงชานหันกลับมาและมองไปที่ลินแรนหลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาพูดเบาๆว่า อันนั้นเมื่อครู่นี้เร็วมากเป็นไปไม่ได้ที่มันจะถูกฝูงทิ้ง ลินแรนพยักหน้าเห็นด้วยและหยุดพูดสถานที่นี้ว่างเปล่าและไม่มีสิ่งกีดขวาง พวกเขาไม่สามารถใช้สัมผัสแห่งสวรรค์เพื่อตรวจสอบได้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดกับสิ่งรอบข้าง ในไม่ช้าลินแรนก็ตระหนักถึงปัญหาพวกเขาไม่สามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมได้อย่างชัดเจน ท้องฟ้าเปล่งแสงสีเทาแต่เพราะคบเพลิงที่สว่างกอว่าที่พวกเขาถืออยู่ แสงจึงสลัวลง อย่างไรก็ตามในขณะนี้คบไฟสามารถส่องสว่างได้เพียงรัศมีประมาณ 19 เท่านั้น ต่อไปก็แทบจะเป็นสีดำสนิทยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเปลวไฟบนคบเพลิงค่อยๆดับลงรัศมีของแสงก็ลดลงอย่างมาก เราต้องดับคบไฟ ลินแรนกระซิบลิวฮงชานดับคบเพลิงด้วยเท้าของเขาเห็นได้ชัดว่าคิดแบบเดียวกับเขา ทันทีที่คบไฟดับลงทั้งสองรู้สึกว่าการมองเห็นของพวกเขามืดลงพร้อมๆกัน อย่างไรก็ตามความรู้สึกนี้คงอยู่เพียงชั่วครู่เท่านั้น ในไม่ช้าพวกเขาก็คุ้นเคยกับแสงสีเทาที่ปล่อยออกมาจากท้องฟ้า และโลกประหลาดนี้ก็ค่อยๆปรากฏต่อหน้าพวกเขาทั้งสองอีกครั้ง หลังจากมองไปรอบๆครู่หนึ่งลินแรนก็ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ตำหนักที่พวกเขากำลังพักผ่อนยืนอยู่อย่างเงียบๆห่างจากเขาไม่กี่ร้อยฟุตไฟที่ลิวฮงชานเริ่มขึ้นเกือบจะดับลงเหลือเพียงประกายไฟ เมื่อมองย้อนกลับไปทางที่พวกเขามา รอยเท้าทั้งสองแถวยาวออกไปจนเกือบเป็นเส้นตรง อย่างไรก็ตามหากสังเกตดีๆจะพบว่ารอยเท้าตรง มีลักษณะโค้งเล็กน้อย กล่าวอีกนัยหนึ่งพวกเขาคิดว่ากำลังเดินเป็นเส้นตรง แต่แท้จริงแล้วพวกเขากำลังเดินเป็นวงกลมรอบพระราชวังที่ทรุดโทรม ลินแรนเยาะเย้ยทันที คุณเก่งในการหาทางออกเหรอ เมื่อรู้ว่าเขาผิดลิวฮงชานก็ไม่ตอบโต้เขากระแอมในลำคอและเปลี่ยนหัวข้อ เพราะอยู่ไม่ไกลเราเข้าไปกันก่อนเถอะมีกำแพงปกป้องเราเราแค่ต้องเฝ้าทางเข้า จากนั้นลิวฮงชานก็เดินไปที่พระราชวังพร้อมกับเปิดประตู ลินแรนกำลังจะตามมาเมื่อเขารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติและดึงลิวฮงชานกลับมา คุณกำลังทำอะไร ลิวฮงชานไม่ทันตั้งตัวและเกือบจะล้มลงน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ คุณรอที่จะฆ่าฉันต่อไปไม่ไหวแล้วเหรอ ฉันไม่ได้ใจร้อนขนาดนั้น ลินแรนตอบเบาๆและชี้ไปที่พื้น นั่นไม่ใช่วังที่เราพักอยู่ ลิวฮงชานตกตะลึงเมื่อได้ยินเช่นนั้น เป็นไปได้อย่างไร ประตูเปิดอยู่ ไฟที่ฉันจุดไว้ยังติดอยู่ข้างใน มีใครอยู่อีกไหม คุณฉลาดอย่างที่คุณอ้างว่าเป็น ลินแรนหัวเราะเยาะและกระทืบเท้าบนพื้น เราไม่ได้บินมาที่นี่รอยเท้าอยู่ที่ไหน การแสดงออกของลิวฮงชานเปลี่ยนไปและเขารีบก้มหัวลงเพื่อดูพื้น พื้นดินที่นี่ถูกปกคลุมด้วยชั้นทรายหนา ขนนกจะทิ้งรอยไว้บนพื้นนับประสาอะไรกับคนสองคนที่เดินอยู่บนนั้น แม้ว่าพวกเขาจะไปไม่ถึงจุดที่ออกเดินทาง แต่ก็ควรมีรอยเท้าที่ทางเข้าพระราชวัง มีรอยเท้าอยู่สองแถวข้างหลังพวกเขา หากเดินเป็นวงกลมก็ควรมีรอยเท้าอยู่ข้างหน้าด้วย อย่างไรก็ตามต่อหน้าพวกเขาทั้งสองไม่มีร่องรอยว่าพวกเขาเคยผ่านพื้นมาในระยะไม่กี่ร้อยก้าว ลิวฮงชานพูดเบาๆน้ำเสียงของเขาระแวดระวังอย่างเห็นได้ชัด เราควรเข้าไปซ่อนตัวสักพักไหม หลินรันเม้มริมฝีปากและไม่ตอบเพราะเขาไม่รู้จะทำอย่างไร แท้จริงแล้วเงาที่เขาเห็นเมื่อกี้นั้นเป็นภัยคุกคาม แต่ก็ยังน่ากลัวน้อยกว่าวังประหลาด พระราชวังแห่งนี้ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกจากที่ใด จากนั้นล่อพวกเขาด้วยวิธีการต่างๆราวกับว่ามันเป็นกับดักที่สิ่งมีชีวิตสร้างขึ้น ดังนั้นเมื่อเทียบกับวังที่แปลกประหลาดนี้ลินแรนค่อนข้างจะเผชิญหน้ากับเงาลึกลับ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ลินแรนวางแผนที่จะขอให้ลิวฮงชานออกจากสถานที่นี้ก่อน อย่างไรก็ตามก่อนที่ลินแรนจะพูดลิวฮงชานก็พูดว่าตกลง จากนั้นเขาถือกริชคำรามของมังกรในขณะที่เขาเดินไปที่วังที่แปลกประหลาด ลินแรนรู้สึกสับสนและสงสัยว่าผู้ชายคนนี้เป็นภาพหลอนหรือไม่ เขารีบมองไปรอบๆอย่างระแวดระวังและตะโกนเบาๆว่าหลิวหงชาน กลับมา ฉันหมายถึงออกจากที่นี่ก่อน ไม่คิดว่านายจะสนใจฉันมากขนาดนี้ ลิวฮงชานตอบเบาๆโดยไม่หันกลับมามอง แต่เราทั้งคู่ไม่เข้าใจสถานการณ์ที่นี่ ไม่สำคัญว่าเราจะเปลี่ยนที่หรือไม่ ลินแรนรู้สึกสับสนมากยิ่งขึ้นเขามองไปรอบๆอย่างสงสัยหลังจากยืนยันว่าพวกเขาอยู่คนเดียว เขาก็รู้สึกเย็นวาบลงกระดูกสันหลังทันที คุณกำลังคุยกับใคร ลินแรนอดไม่ได้ที่จะถามเบาๆ คราวนี้ลิวฮงชานไม่ตอบเขาทำเพียงสัญญาณมือไปทางขวาราวกับว่าเขากำลังสื่อสารกับใครบางคน แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ลินแรนมองไปที่ลิวฮงชานจากนั้นไปยังสถานที่ที่เขาแสดงท่าทาง ไม่ว่าลินแรนจะช้าแค่ไหนตอนนี้เขาก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ หลิวหงชาน ลินแรนตะโกนและรีบเดินไปข้างหน้าเพื่อดึงหลิวหงชานกลับมา อย่างไรก็ตามขณะที่เขาเอื้อมมือออกไปจู่ๆลิวฮงชานก็หันกลับมาและฟันที่หน้าอกของเขาด้วยกริชคำรามมังกร บทที่ 164 ผลกระทบกระทันหัน การจู่โจมของลิวฮงชานเกิดขึ้นโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า แต่โชคดีที่ลินแรนคอยระวังเขาตลอดทางดังนั้นเขาจึงยังสามารถถอยและหลบได้ทันที ในชั่วพริบตาปลายดาบที่แหลมคมกวาดไปทั่วหน้าอกของเขา ทิ้งรอยสีแดงจางๆ ลินแรนปลดทันดาบอลที่เอวของเขาออกทันทีอย่างไรก็ตามในขณะที่เขากำลังจะโต้กลับเขาก็หยุดลงเมื่อถึงจุดหนึ่งดวงตาของลิวฮงชานก็เปลี่ยนเป็นสีขาว ลินรัน พวกเราถูกซุ่มโจมตี ลิวฮงชานตะโกนและเหวี่ยงดาบไปที่ลินแรนอีกครั้ง ลินแรนหลบอย่างรวดเร็วและถอยหลังไป2-3 ก้าว ราวกับคิดว่าระยะห่างระหว่างทั้งสองคนนั้นปลอดภัยลิวฮงชานก็หยุดโจมตีอย่างไรก็ตามเขายังคงถือกริชคำรามของมังกรและวางท่าทางระแวดระวัง ลินแรนมองไปที่ลิวฮงชานที่แปลกประหลาดแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็สามารถบอกได้ว่าลิวฮงชานอาจอยู่ในภาพลวงตาบางอย่างความคิดแรกของเขาคือออกจากที่นี่ทันที แม้ว่าตอนนี้พวกเขาทั้งสองจะร่วมมือกัน แต่ความจริงที่ว่าพวกเขาเป็นศัตรูกันก็ไม่เปลี่ยนแปลง ตอนนี้ลิวฮงชานอยู่ในภาพลวงตามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะฆ่าเขา ชายในชุดเกราะเป็นตัวปัญหาแต่หลังจากที่ลินแรนเชี่ยวชาญการใช้ทันดาบอลซอสแล้วเขาก็มั่นใจว่าจะพุ่งเข้าไปในรอยแยกได้ก่อนที่ชายคนนั้นจะมาถึง สำหรับลิวฮงชานซึ่งอยู่ในภาพลวงตาลินแรนต้องทิ้งเขาไว้ที่นี่คนเดียวเพื่อป้องกันตัวเอง อย่างไรก็ตามในความคิดที่สองลินแรนก็ล้มเลิกความคิดนี้ ลินแรนไม่รู้ว่าภาพลวงตานี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและจะคงอยู่นานแค่ไหน หากลิวฮงชานกลับมาเป็นปกติหลังจากที่เขาจากไปลิวฮงชานอาจจะเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น แม้ว่าลิวฮงชานอาจไม่เหมาะกับชายในชุดเกราะแต่ก็ไม่น่าจะยากสำหรับเขาที่จะหลบหนี ถ้าเป็นไปได้ลินแรนยังคงต้องการเก็บเขาไว้ในที่ลับนี้ หลังจากล้มเลิกความคิดที่จะอยู่คนเดียวลินแรนเริ่มสงสัยว่าเขาควรจะใช้โอกาสนี้ฆ่าลิวฮงชานสักครั้งหรือไม่ อย่างไรก็ตามในความคิดที่สองลินแรนรู้สึกว่าไม่เหมาะสม ไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ แต่แม้ว่าลิวฮงชานจะอยู่ในภาพลวงตาแต่ก็ไม่ยากที่จะบอกได้จากความเร็วในการตอบสนองของเขาว่าการฝึกฝนของเขาไม่ได้รับผลกระทบ ลิวฮงชานอยู่ในสภาพระมัดระวังตัวมากการโจมตีเขาในเวลานี้คงไม่ใช่การกระทำที่ฉลาดอย่างแน่นอน หากลิวฮงชานเปิดใช้งานพลังงานภายในของเขาในช่วงเวลาที่สำคัญและดึงดูดชายสวมชุดเกราะลินแรนก็อาจไม่สามารถหลบหนีได้เช่นกัน หลังจากคิดเรื่องนี้เป็นเวลานานลินแรนก็ตระหนักว่าวิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือการค้นหาว่าทำไมลิวฮงชานถึงอยู่ในภาพลวงตา หลิวหงชาน ลินแรนเรียกออกมาอย่างไม่แน่นอนท้ายที่สุดลิวหงชานเพิ่งเรียกชื่อเขาดังนั้นเขาจึงเดาว่าลิวหงชานน่าจะยังได้ยินเขาอยู่ ตามที่คาดไว้เมื่อลินแรนตะโกนเสร็จลิวหงชานก็เอียงศีรษะไปทางซ้ายเล็กน้อย ทำไมคุณถึงโทรหาฉันอีกครั้งฉันไม่รู้ว่าสิ่งนั้นซ่อนอยู่ที่ไหน ระวัง เมื่อเห็นสิ่งนี้ลินแรนได้รับรู้แจ้ง หลังจากที่ลิวฮงชานตกอยู่ในภาพลวงตาเขาก็พูดไปในทิศทางเดียวกันหลายครั้ง นั่นหมายความว่าโลกในสายตาของเขาไม่วุ่นวาย มีเหตุผลสำหรับภาพลวงตานี้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ลินแรนจึงถามว่า คุณเห็นมันชัดเจนแล้วหรือยัง อะไรโจมตีเรา ฉันไม่รู้ ดูเหมือนเงาที่เราเห็นเมื่อกี้ ลิวฮงชานตอบอย่างนุ่มนวลหลังจากหยุดชั่วคราวเขาถามว่า ฉันไม่พบอะไรอยู่ข้างตัวฝั่งคุณเป็นยังไงบ้าง ปกติดีทุกอย่าง ลินแรนตอบอย่างสบายๆด้วยท่าทางที่ซับซ้อน ในสายตาของลิวฮงชานลินแรนได้กลายเป็นเงาที่พวกเขาได้เห็นในตอนนี้ หมายความว่าเงาเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของภาพลวงตาหรือไม่ ลินรันยังเห็นเงาวูบวาบผ่านมาในตอนนี้ เขาเห็นภาพหลอนด้วยเหรอ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ลินแรนรีบยกทันดาบอลขึ้นเพื่อเป็นกระจกส่องตัวเองอย่างไรก็ตามแสงที่นี่สลัวเกินไปเขาเกือบจะกดตาของเขาไปที่ใบมีดแต่เขาแทบจะไม่เห็นโครงร่างของดวงตาของเขาเลย หลังจากลองอีกสองสามมุมในที่สุดลินแรนก็ยอมแพ้อย่างไรก็ตามเขาเดาว่าเขาไม่ได้เห็นภาพหลอน มิฉะนั้นลิวฮงชานที่เขาเห็นควรเป็นเพียงอากาศ ลินแรนมองไปที่ลิวฮงชานซึ่งยังอยู่ในท่าทางระแวดระวัง จากนั้นเขาก็นั่งลงบนพื้นและเริ่มเขียนอะไรบางอย่างบนพื้นด้วยทันดาบอล อย่างแรกลินแรนเขียนคำว่าก๊าซพิษแล้วข้ามไป เขาและลิวฮงชานอยู่ด้วยกันตลอดเวลาหากมีก๊าซพิษเป็นไปไม่ได้ที่ลิวฮงชานจะเป็นเพียงผู้เดียวที่ได้รับผลกระทบ จากนั้นลินแรนเขียนคำว่ารักและขีดฆ่าอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้วางยาลิวฮงชาน ในที่สุดลินแรนก็เขียนคำว่าน้ำและอาหารลงบนพื้น แม้ว่าการเดินทางจะราบรื่นแต่ลินแรนก็คอยระวังลิวฮงชานเขามั่นใจมากว่าลิวฮงชานไม่ได้กินหรือดื่มอะไรเลยกล่าวอีกนัยหนึ่งภาพลวงตานี้ไม่ได้มีผลจากภายในร่างกายของเขาเดี๋ยวก่อน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้สีหน้าของลินแรนก็เปลี่ยนไปและทันใดนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นมองแขนซ้ายของลิวฮงชาน ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างทั้งสองคนคือแขนของลิวฮงชานได้รับบาดเจ็บและครั้งหนึ่งเขาเคยเผาสมุนไพรในวังให้เป็นขี้เถ้าเพื่อห้ามเลือด หากภาพลวงตานี้เกิดจากพิษบางชนิดก็เป็นไปได้มากว่ามันมีอยู่ในสมุนไพรและซึมเข้าสู่ร่างกายของลิวฮงชานผ่านบาดแผล สมุนไพรที่ยังคงมีผลหลังจากถูกเผาเป็นเถ้าถ่านนั้นหาได้ยาก ยิ่งลินแรนคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเป็นไปได้เขารีบถามลิวฮงชานว่าลิวฮงชาน แผลที่แขนคุณเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้สบายดี ลิวฮงชานแสร้งทำเป็นสงบและตอบเบาๆว่ายังเจ็บอยู่นิดหน่อยแต่จะไม่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของผม อย่างนั้นเหรอ ดีแล้ว ขณะที่ลินแรนพูดเขาก็ยืนขึ้นอย่างเงียบๆและเดินไปหาลิวฮงชานในที่สุดเขาก็หยุดห่างจากลิวฮงชาน6 ก้าว จากการแลกเปลี่ยนกระบวนท่าลินแรนประมาณคร่าวๆว่าระยะห่างที่ปลอดภัยระหว่างทั้งสองคนคือประมาณ6 ก้าวในระยะทางนี้ลิวฮงชานจะไม่สามารถมองเห็นเขาได้ ที่นี่แปลกมากถ้าคุณกลายเป็นภาระอย่าโทษฉันที่ทอดทิ้งคุณ ขณะที่ลินแรนพูดเขาถือทันดาบอลไว้ในมือขวาและค่อยๆเอื้อมมือไปที่แขนซ้ายของลิวฮงชานยาวพอที่จะสัมผัสแขนเสื้อของเขา ลิวฮงชานหัวเราะเยาะปลายของทันเดอร์บอลเข้าไปในแขนเสื้อของเขาอย่างเงียบๆแล้ว จากนั้นลินแรนก็เปิดผ้าออกเผยให้เห็นบาดแผลที่แขนของลิวฮงชาน